ไหนอะ มันมานี่เหรอ
หายามเลยมาบอกนั่นแม่โอ้
อ่ะสวัสดีค่ะ เราจะทอด ปลานะคะ
ว่าจากมัน เดี๋ยวเราไปไปไป
สู้
เรียบร้อยพรุ่งนี้เฮาแล้วพอแต่งแต่งแต่งเอ็นห่อเอ็นห่อแล้วก็เอาเลยละ
อืม ตายอัดคลิปตัวแตก
คอยลงแล้วเมื่อกี้เดี๋ยวจะจะไป
ทอดปลาส้มนะ ปลาส้มไม่รู้ติดกระทะหรือเปล่า ลุ้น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 
เออ ค่อยไม่เคยทอดค่อย ค่อยนึ่งเอาปลาส้มนะตอนนั้น
หนูเคยทอดที่ไหนอะนุ่มนะ
แม่
อืม
เอาเข้าตู้เย็นแล้วมาไข่ปลานะ
เออห่อเลย
ทอดใส่ไข่นะแซ่บนะ
แล้วค่อย
ไข่ปลาปลาไข่ปลาส้ม ไข่ปลาแล้วเอาไปต้ม ปลา
ห่อเลยค่อยแล้วมันจะทอด ไข่ที่จะเฮือนห่าวเลย ไข่ที่เฮือนโปรเตนได้ที่เฮือนโปรเตน
อันนี้สั้น
กินแล้วเอาไปกินพุ่นละ ป้าว่าไปกินที่ร้านกาแฟบอก
ค่อยๆเลยค่ะ
ป้าบอกเอาไปกินแล้วก็ไปพูดไปเลยเดี๋ยวปลานี่ไปทีหลัง
เชื่อก็เชื่อเออเชื่อกระต้าละไปมัน
แล้วมันนี่เดี๋ยวค่อยมันก็มาเร็วค่ะตอนนี้ มันมีคนได้หักออเดอร์น้ำพลอยอยู่เหรอ
ฮะ มันมีหูจักว่าสูละไร เด็กเข้ามาเห็นหูจักมาเชื่อละมูน
เก็บเอาดิวข้าวไปเพื่อนเด้อ
โทรหามันดูนิ้วมันไรใคร ของกับพี่มันก็
เออไปไลฟ์สดปุ๊เลยปุ๊ไลฟ์สดอยู่ดิ
เร็ว อัน แม่ละขายยางจากบ้าน โลโลละจากบ้าน กุ้งก็ได้ไปกุ้งหนองเลย บ้านนี้เขาขายอยู่
ย่ากินแบบนี้แล้วแล้วเขา
ได้แล้วนะ
แล้วเขานั่นไหมย่า เขาเอ่อ
เออ
ยำไหม
ก็เลยว่า
ปลาเนี่ยเขายำไหม
อาดา นี่เงินหาไปก็
ที่เขาทำขายเขาเขาชุบแป้งทอดเลยนะ ไม่ให้ไม่ให้ติดกระทะ
เขาไม่ให้ตีกระทะเขาใส่น้ำมันเยอะ
นี่ไงนี่ก็เยอะเลย
ที่เขาให้ปลามันลอยนะ
ฮะ อย่างนี้
อะไรอ่ะ
เขาบอก เอาเลย ให้ช่วยกันเลย ไม่รู้นะเขาไม่ได้กินเผ็ดเลยแต่ไม่ได้ทอด
นี่นี่อย่างหนึงไม่ให้ติดกระทะเอาหม้อใส่ นี่ไม่ติดกระทะ
ติดหม้อ
มันยังไม่ได้เอ๊ะ
มันจะติดหม้อแทน
ถ้าจะมาทำพรุ่งนี้เหรอมันยัง คนอยู่ เขาอยากไป เอาเลยมันเดนี่ นี่ดีกว่า นี่นะ
เอาอย่าง
มันร้อนเย็น มันร้อนเรื่องของเขา
ไม่ได้เอาปลากระดีไปทอดมึงดิ
เออ
หืม
ปลากระดี
ก็ดีนะ
ปากกระเดิด
ปลากระดือเหรอป้าหนูเรียกปลากระดี
เออปากกระเดิด
คนไทยเขาเรียกปลากระดี
อืม
อืม กระดูกกระดูกกระดู
ต้องไปหาแล้วถุงไม่มี
ถ้าแค่นี้ก็ปลากระเดือดละ
ถุงไม่มีไม่ต้องไปหา
สถานี ถุงได้เยอะถุงนะ ยังบอกยังไม่ได้บอก
ยังไม่ต้องให้มันเข้ามันสุกถึงจะกัดถ้ากัดอย่างเงี้ย
ไม่ได้เลยบอก
อืม
ปลาครับดูมันมันเปื่อย
ห้องเตยบอกห้องเละ
อืมอืม ต้องไปก่อนแล้วต้องไปหมดด้วย กลับแล้วนะคะ กลับแล้วนะคะ ปลาส้ม
วิธีส่งมาคือ
นี่นะคะ
ไปกินส่งแล้ว
ทอดปลาส้มนะคะ ให้ป้า
พูดเมื่อจะเห็นแบบ เออแม่มันจะ เออแม่กันจะกิน
อ่ะยังไม่ได้อ่านไลน์ค่ะ
งานอยู่
อืม
อ่ะ
ยามมันยังมีทันได้ขึ้นนะ
อืม ฟังค่ะ อ๋อที่ที่ไปซื้อมานี่ไว้น่ะ
ใช่
กินที่มันอร่อยหรือเปล่า
กินเนี่ยอะไร
อยากอยากกำลังคนนี้กินเลย
อืมไม่ได้กินเลย
มามืดนั่งกิน
ไปเอาเอาเที่ยวว่า
ฝากกล้องก่อนทุกคน
พ่อเป็นเศรษฐี
ตอนกล้องให้ดูโต๊ะก่อนนะขอไปกินข้าวก่อน
เอาเลยไม่เป็นไรพอดี
ไปทางขวางแล้ววันนี้ไปทางนอกไปทางกลางแล้ว
ไปทางไหนไปทางพวงหรอบอก
เราเรียกว่าโหยาวจะวางไว้
ไปทางพวงทิ้งเราโทรศัพท์
ไปทางขวางแนวนอน
มืดนั่ง
เดี๋ยวเสียบไมค์ก่อนเปิด
เจ้ามันเจ็ดหนึ่งเลย
แล้วซีป้ากินข้าวก่อนนะคะ กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน อ้าวเฮ้ยเรียกอะไรวะเนี่ย
โฮกลมหรือโฮแบน
สวัสดีค่ะสวัสดี FC ทุกท่านสวัสดีท่านผู้ชมนะคะมาเลยตุ้มโฮมยาม
มันไม่รู้มันกลมๆอ่ะ
เจ็ดหนึ่งแปด
แลงนะคะ
เนื้อ
ตุ้มโฮมยามแลง ป้ามาถึงแล้วนะคะ
มันไม่ใช่แปลก
ก็ มาถึงก็ทีมแม่ครัวก็ทำกับข้าวเสร็จพอดีนะคะ
อ่ะ คนก็ทายกันไป
ดูป้าปามาดี
ทายกันไปนะทุกคนป้าจะกินข้าวแล้วเด้อ ขอเวลากินข้าว ห้านาทีแรกกี่นาทีแล้วนะ
ห้านาทีแรกนะคะ
ขอกินข้าวก่อน นี่ได้ จิบประเด็กตอนด้วย เดี๋ยวประเด็กแซ่บมากวันนี้กินอย่างเดียวเลยสิประเด็กตอนพร้อม ปลากระดีอร่อยจริงด้วย จ้ะ แล้ว
ให้กินกับหนึ่งผัก
เนาะ
แม่มื่นไปหาเก็บผักมาหนึ่ง
เอาแค่เก็บบ้าน
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ